Good morning student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ ครูมิงก็จะมีวิดีโอมาให้พวกเราดูอีกแล้วนะ จะเป็นวิดีโออะไรนะ ไปดูกันเลย
Possessives, adjectives. My mother has many pictures. Your hat is green. His father is tall. Her cake is pretty. Its eyes are black. My, your, his, her, its. Our friends are singing. Your grandfather is a doctor. Their daughter is happy. Our, your, their.
อ้าวครูมิ่งหายไปไหนแล้ว แห่ ก็จบกันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ นักเรียนทราบไหมว่าวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปดูกันเลย นักเรียนรู้จัก possessive adjective ไหมคะ คืออะไรอีก โอ้โห ไปดูกันเลยนะ possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง เหมือนที่นักเรียนดูวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ก็แบบมี your มี my มี its มี his มี her ใช่ไหม หลายคำมากเลยนะ เราไปดูกัน ซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยจะแปลตามตัวนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย นี่ ตัวแรกนะ he loves father he งงไหม ถ้าจะแปลตามตัวก็คือ เขารักพ่อของเขา ใช่ไหม ตามตัว แต่ประโยคอีกประโยคนึง he loves his father มันคืออะไรความแตกต่างกันนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าอันไหนถูกอันไหนผิดกันนะคะนักเรียน อันแรกผิดนะคะ ตัวที่ถูกก็คืออันที่สองนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะมีแบบมี his มี her มี my มี your มี its มี our อะไรกันแล้วแต่เนาะ มีคำว่า love เนี่ยมีตัว s ด้วยนะ เพราะว่าคำว่า he เนี่ยเป็นเอกพจน์นะคะ ต่อไปนี่ค่ะเป็นตารางเป็น keyword เลยนะคะ ที่นักเรียนต้องจำนะคะ ก็คือคำแรกคำว่า my นะที่แปลว่าของฉันแทน I อ่ะเนาะต่อมาก็คือ your แปลว่าของคุณ his แปลว่าของเขา her แปลว่าของหล่อน its แปลว่าของมัน อันนี้จะแทนด้วยสิ่งของหรือว่าสัตว์หรือว่านั่นแหละ แล้วก็ our ของพวกเรานะคะ their ของพวกเขานะคะ แล้วก็จะมีคำกำกับอยู่ข้างหลัง แต่มันแล้วแต่บริบทของประโยคอีกนะ นักเรียนก็ต้องแปลให้ดีว่าประโยคนี้ใช้คำไหนนะคะ ต้องดูบริบทของประโยคด้วยนะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งคำพวกนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของประโยค ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำนาม ซึ่งนักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าคำเหล่านี้จะต้องมีคำนามเนี่ยตามหลังอยู่เสมอนะคะ ถ้าแบบมีคำกริยาตามหลัง มีคำอื่นๆตามหลังเนี่ยไม่ใช่ละ มันไม่ใช่คำแสดงความเป็นเจ้าของละ เริ่ม panic panic ละตัวอย่างต่อมานะคะ This is my pen แปลว่านี่คือปากกาของฉันนะคะคำที่เป็น possessive adjective ก็คือคำว่า my นะคะ ต่อมา His son is very cute นะคะคือลูกชายของเขาน่ารักมาก His แทนคำว่าของเขานะคะ ต่อมา Our English class starts on 9 o'clock เรื่องเวลานี้เราเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วเนาะ9 o'clock ก็คือ9โมงเนาะแล้วคำที่เป็น possessive adjective เนี่ยคือคำไหนคำว่า our ใช่ไหมก็คือแปลว่าของพวกเรานั่นเองนะคะ ต่อมา This is our house and those are our bikes มันจะมี2 our นะคะ ก็คือนี่คือบ้านของพวกเรา และเหล่าโน้นคือจักรยานของพวกเรานะคะ ซึ่งคำว่า those ตัวนี้นะคะ แปลว่าเหล่าโน้นนะคะ มันจะมี those แล้วก็ these นะคะ ที่แปลว่าเหล่าโน้นแล้วก็เหล่านี้นะคะ ต่อมา This chair is big but its legs are small. แปลว่าอะไร แปลว่าเก้าอี้ตัวนี้ใหญ่ แต่ขาของมันเล็ก เอ๊ะ ยังไงเนาะ <laughs> ตัวนี้เป็นใบงานนะคะ ใบงานที่ให้ไปทำนะคะ ครูคิดว่าไม่ยากแล้วก็ง่ายนะ ไม่ยากเกินไปนะคะ ก็นักเรียนดูตามบริบทของประโยคเลยนะคะว่าประธานเนี่ยเป็นอะไร แล้วคำนามเนี่ยเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าสมมติว่าประโยคแรกเนี่ยคำว่า dog ใช่ไหมคำหน้าเนี่ย <coughs> possessive เนี่ยต้องเป็นคำว่าอะไร ต้องแปลด้วยนะคะ นักเรียน อย่าแบบ อย่ายึดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราต้องแปลแล้วก็ดูตามบริบทของประโยคด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียน ครูคิดว่าเรื่องนี้อ่ะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนทุกคนแน่ๆเลย เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่คำเองนะคะ เราแค่ดูโครงสร้างดูตำแหน่งแค่นั้นแล้วก็ดูบริบทของประโยคแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็แปลให้ได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย